ผมมีสินค้าอีกตัวหนึ่งมาแนะนำครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านตัวใหม่ล่าสุดครับ เก้าสิบเก้า นิวตัน เป็น สี่สิบสอง โวลต์เหมือนกันครับ อุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีแบต สี่สิบสอง โวลต์ สอง ก้อน มี wall charge แล้วก็อุปกรณ์การเจาะการขัน ทุกชนิดครับ อยู่ในนี้ครบเลย และที่สำคัญด้วยครับ ตัวนี้มันแรงมากครับ มันถึงต้องมี ตัวประคอง เวลาเจาะกระแทกหรือว่าเจาะในรอบสูงๆที่มันอาจจะสะบัด อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เจาะเหล็ก สิบสอง มิล กับเจ้าตัวสว่านไร้สาย สี่สิบสอง โวลต์ เก้าสิบเก้า นิวตัน ตัวใหม่ล่าสุด สำหรับการเจาะเหล็กหนาสรุปก็คือโอเคเลยครับ ปรับรอบได้ทั้งตามนิ้ว ตามระดับที่เราต้องการได้อีก และมีการปรับในจุดที่ไขน็อตได้ จุดที่กระแทก เดี๋ยวไปลองกระแทกกันครับ โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยครับ ตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างจริง แรงกระแทกค่อนข้างจะโอเคเลยครับ ไม่ต่างจากสว่านไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านทั่วไป ที่สำคัญ สี่สิบสอง โวลต์ครับ เจ้าแรกในไทย ฝากเพื่อนๆช่างที่สนใจนะครับ ฝากไปซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ หรือถ้าที่ราชลีก็จะมี TOTAL Shop สาขาบ้านโป่ง แอปส้ม แอปฟ้า มีหมดครับ แนะนำเลยครับ